ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาเรามาที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะพาไปแลการจัดงานท่องเที่ยวเชิงการแพทย์กันบ้างค่ะ ซึ่งที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีค่ะเขาได้ผลึกพันธมิตรรวมจัดงานส่งงานใหญ่นะ Songkhla Medical and Wellness Tourism Expo แล้วก็ Healthy Living in Innovation Expo 2024 ค่ะหนุนให้จังหวัดสงขลาเป็นศูนย์กลางธุรกิจท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของภาคใต้แล้วก็พร้อมนำนวัตกรรมด้านสุขภาพมารวมจัดแสดงจับโคธุรกิจเพื่อต่อยอดไปสู่เชิงพาณิชย์ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นายแพทย์ศักดาอาลาภาสผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่11นางสาวกนกพรดำรงกุลผู้อการฝ่ายตลาดไม้ในประเทศสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน และก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะได้รวมเปิดงานสงขลา Medical and Wellness Tourism Expo แล้วก็ Healthy Living and Innovation Expo 2024 ค่ะ
ทางด้านนายแพทย์ศักดานะครับผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่11เปิดเผยครับว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของเจ้าหนุ่ยและการผลักดันให้กระจายไปสู่ทุกภูมิภาคเลยซึ่งในพื้นที่ภาคใต้นะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความโดดเด่นในด้านของการท่องเที่ยวที่มีศักยภาพสูงในการต่อยอดไปสู่การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดนโยบายและการทิศทางการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ
ค่ะ
2566 ถึง 2568 หนึ่งในนั้นเลยก็คือการส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพนานาชาติโดยการสนับสนุนการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกสมุนไพรภูมิปัญญาไทยและก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศและก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจสุขภาพดังนั้นครับการสนับสนุนการจัดงาน Songkhla Medical and Wellness Tourism Expo 2024 งานการท่องเที่ยวทางการแพทย์และการสุขภาพยอดนิยมและการ Healthy Living and Innovation Expo 2024 นี้เป็นงานแสดงสินค้าบริการและการนวัตกรรมเพื่อคนรักสุขภาพจะช่วยส่งเสริมภาคส่วนต่างๆในการต่อยอดเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และการสุขภาพนานาชาติอย่างแท้จริงไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
นั้นการเข้ามาในประเทศไทยสิ่งหนึ่งที่เราจะให้บริการหรือขายสินค้าของเราก็คือในเรื่องของสินค้าสุขภาพ เราใช้ตามนโยบายก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสุขภาพ ก็คือการเอาสินค้าและบริการมาสร้างเศรษฐกิจ เพื่อให้เขาสุขภาพดี ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ด้วย มันก็เป็นเรื่องดีที่ การดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยใช่ไหมก็จะได้ไม่ต้องมาเป็นต้นทุนหรือภาระของ รัฐบาลที่จะต้องดูแล อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการช่วยรัฐบาลทางอ้อม โดยเฉพาะช่วงหลังๆ เรื่องนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการ เรื่องของ wellness เรื่องของจะเป็นเรื่องของสปาต่างๆ ผมก็คิดว่าตรงนี้เราเองก็ต้องปรับตัวเพื่อจะยกระดับ ให้ มีคุณภาพที่สูงตามมาตรฐานที่เป็นความต้องการของเขาด้วย ผมก็คิดว่าตรงนี้เป็นจุดแข็ง แล้วก็เป็นจุดนำเรื่องของเม็ดเงินเข้าประเทศผ่านเศรษฐกิจสุขภาพนี่แหละครับ Healthy Living ของงานนะครับ หรือว่าเป็น Medical หรือ Wellness Expo นะครับ ข้างในงานที่เมื่อกี้ผมได้เยี่ยมชมก็จะมีสิ่งดีๆ ที่อยากจะให้ทางพี่น้องประชาชนนะครับ ได้เข้ามาร่วมงานเพื่อจะเห็นว่ามันมีอะไรที่ มีการพัฒนาหรือว่ามันมีการเติบโต ซึ่งสามารถที่จะนำเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วทำให้เรามีสุขภาพดี ก็จะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ แล้วก็งานนี้ก็ ที่เข้ามาเยี่ยมชมจะได้อะไรดีๆกลับไปครับ
โดยการจัดงานหนนี้ค่ะก็เพื่อยกระดับสินค้าและการบริการด้านสุขภาพ เป็นเวทีสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจสุขภาพให้ก้าวหน้า และการเชื่อมโยงผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมสุขภาพทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้และก็ประสบการณ์ระหว่างผู้เชี่ยวชาญที่มีศักยภาพของท้องถิ่นในจังหวัดสงขลาค่ะ รวมถึงเป็นศูนย์กลางในการนำเสนอผลิตภัณฑ์บริการเทคโนโลยีใหม่ๆด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นของโรงพยาบาลธนบุรี ราชยินดี และที่เปิดตัวนวัตกรรมตัวใหม่การบำบัดด้วยออกซิเจนความดันบรรยากาศสูง HBOT ค่ะ ก็คือการเพิ่มออกซิเจนบริสุทธิ์ 100% เข้าสู่ร่างกาย ในปริมาณที่สูงกว่าปกติหลายเท่าซึ่งก็จะช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเนื้อเยื่อบริเวณแผลแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังเซลล์ต่างๆได้มากขึ้น ก็มีผลให้แผลเนี่ยสมานกันได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ลองฟังเสียงแหละค่ะ
ผู้รับบริการนะคะสามารถเข้าไปนอนในเครื่องตัวนี้ได้นะคะแล้วก็สูดดมนะคะตัวออกซิเจนเข้าไปนะคะภายใต้ช่วงที่มีแรงดันบรรยากาศเนี่ยสองแรงดันบรรยากาศนะคะก็สามารถที่จะรักษาในเรื่องของกลุ่มโรคนะคะแล้วก็ในเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายเราไปจนถึงสเต็มเซลล์แล้วก็ในส่วนของตัวหลอดเลือดนะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูนะคะแล้วก็ในกลุ่มของโรคหรือว่าแผลที่เป็นแผลเรื้อรังนะคะหรือว่าแผลอื่นๆที่รักษายากนะคะตัวนี้ก็สามารถช่วยได้แล้วก็ในกลุ่มของตัวอย่างเช่นกลุ่มโรคเบาหวานนะคะกลุ่มโรคที่มาฉายรังสีและเกิดแผลนะคะที่เกิดจากผลของการฉายรังสีก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้ร่วมกับการรักษาร่วมด้วยได้ทำให้แผลหรืออวัยวะเหล่านั้นเนี่ยมีการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและก็รักษาได้ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วตัวเครื่องเองนะคะก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของทางด้านเวลเนสได้ด้วยนะคะก็คือว่าจะช่วยในเรื่องของฟื้นฟูสภาพนะคะในกลุ่มที่นอนหลับแล้วไม่ค่อยอิ่มนะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้มีความสดชื่นนะคะออกกำลังกายอย่างหนักหรือมีการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายนะคะตัวนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของตัวฟื้นฟูเซลล์ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญในกลุ่มของ โรคน้ำหนีบนะคะในส่วนของกลุ่มนักดำน้ำนะคะก็ตัวนี้จะมาช่วยรักษาโรคเหล่านี้และก็กรณีที่มีหูดับหรือตาบอดเฉียบพลันก็สามารถที่จะช่วยป้องกันได้ตัวเครื่องเนี่ยเราผ่านการรับรองตามมาตรฐานของทางอเมริกานะคะในเรื่องของเวชศาสตร์ใต้น้ำนะคะก็สามารถกลุ่มรักษาที่เป็นกลุ่มโรคนะคะในด้าน medical grade เนี่ยได้16 กลุ่มโรคตามมาตรฐานแล้วก็ในเรื่องของสปาแล้วก็ wellness ได้นะคะ
ทั้งนี้ครับยังมีโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีตรวจสุขภาพใจถึงใจเป็นการตรวจหัวใจโดยเครื่องสะท้อนเสียงความถี่สูงนะครับและการตรวจหัวใจขณะออกกำลังกายโปรแกรมตรวจสุขภาพสำหรับคนรักโลกกู้โลกช่วยลดคาร์บอนนะครับตรวจ15รายการเป็นตอนมาแนะนำเพื่อคนรักสุขภาพและก็รักโลกเหมือนกันครับนอกจากนี้ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ประกอบการนะครับและก็ผู้ที่สนใจด้านการดูแลสุขภาพบูธแสดงสินค้าและก็บริการจากหน่วยงานภาครัฐวิสาหกิจชุมชนและก็ภาคเอกชนในพื้นที่ภาคใต้และก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่5ถึง8กันยายน
ค่ะ
2567 ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ60
อืม
ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือว่ามอ.เรานี่เองครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่สนใจด้านสุขภาพหรือว่ารักสุขภาพนะก็ไปรวมกันได้งานยังมีเลยนะคะไปจนถึงวันที่8กันยายนนี้ที่ศูนย์ประชุมมอของเราแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมันมีเวทีเสวนาได้แลกเปลี่ยนความรู้คนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือทางการแพทย์หรือว่าประสบการณ์ทางนั้นเพราะฉะนั้นถ้าว่าใครสนใจก็ไปรวมกันได้ค่ะ
อืม ใช่ อืม ใช่แล้วนะครับต้องบอกว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพหัวใจนี่
อ่า